ครับวันนี้ก็ เป็นวันศุกร์ที่ 13 นะครับ ซึ่งเป็นวันดีเนาะวันนี้ นะครับ 13 เดือน 9 67 เนาะได้นายกคนใหม่ นะครับ นายกที่อายุน้อยที่สุด นะครับมาบริหารประเทศเนาะ อันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องการเมืองนะครับทีนี้เรา มีลูกค้า FC จากภาคใต้นะครับมา จะขอให้รีวิวดูว่าเห็นคลิปผมลงไปแล้วว่า มีรถที่อู่พร้อมจะปั้นเยอะนะครับ ผมก็ อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็ จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับว่า ถ้าท่านที่จะปั้นหรือท่านที่จะซื้อมาให้ปั้นนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะครับผมเพราะว่าหลายๆคันที่ ท่านเอามาให้ผมปั้นมันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับแหล่งที่มาที่ไป ไม่ว่าจะเป็น รถ เป็นมาอย่างไงนะความเป็นมาของรถยังไงนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับแรงศรัทธาและก็ความเข้าใจของ ลูกค้า ของ FC แต่ละท่านนะครับว่าท่านจะมีให้ความสำคัญกับ รถของท่านหรือวัตถุสิ่งนี้นะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่5ไปแล้วนะครับมีคุณค่าทางจิตใจมากเนาะ นะก็ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะให้ผมปั้นต่อในรถที่ผมมีอยู่หรือไม่ก็ หาซื้อมาให้ปั้นนะครับตอนนี้มันก็เป็นรถยุค 80 70 90 เนี่ยครับก็เป็นเจนพวกเราแล้วนะครับ ก็ มันก็เป็นไปตามอายุงานนะครับเนี่ยอย่างกรอบที่ผมทำเนี่ยนะครับเป็นกรอบของ124นะครับลำโพงด้านหลัง นะครับ อันนี้ไม่ได้แตกเพราะอะไรนะครับมันหมดอายุงานนะครับชิ้นงานนะครับตามอายุไขมันนั่นแหละมันเวลาโดนอะไรมันก็กรอบไปหมดเลยนะ เนี่ยพวกนี้กรอบเนาะผมก็ เป็นชิ้นเลยฝั่งนี้จะหลุดเป็นชิ้นเลยเนี่ยผมก็มาเชื่อมมาอะไรใหม่นะครับ เชื่อมใหม่มันก็พยายามอย่าให้มันแตกอีกแหละ หมอนข้างหลังก็อย่าปรับแรงถ้าปรับ มันปรับแรงไม่ได้เนี่ยมันบังคับไม่ได้เนาะเวลามันปรับกดปุ๊บมันก็ทิ้งตึ้งไปนี่สะเทือนแตกเลย นะครับนี่ ต้องมาซ่อมกันใหม่ นะครับ ต้องมาซ่อมกันใหม่ทั้งหมดเลยนั่นๆๆแค่จับนี่ก็จะ หล่นแตกแล้วนะครับ นี่แหละคือถ้า ใจไม่เย็นพอนะครับ ไม่สโลไลฟ์พอในชีวิตเนี่ยมันจะ เข้าใจงานพวกนี้ยากนะครับผม แต่หลายท่านใฝ่ฝันอยากจะขับรถเบนซ์ในชีวิตนะครับทั้งชีวิตนะครับ ทำเถอะครับอายุขนาดนี้แล้วนะครับ อยากซื้อซื้อเลยครับอย่าไปมัวแต่ว่า หวังจะได้ใช้ นู่นนี่นั่นเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ แต่ผมแนะนำนะครับตอนนี้ก็ ไม่น่าจะเกินปี 2000 นะครับรถซื้อต่ำกว่าปี 2000 ได้เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ไม่เยอะนะครับ ก็มาปั้นได้นะครับผม แต่ถ้าอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆก็ไม่ได้ เนาะเพราะว่ามันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ด้วยก็ได้เหมือนกันเลยครับผมก็มาทำเป็น original ให้มันเป็น อะไรครับให้มันเป็นแบบ อิเล็กทรอนิกส์น้อยที่สุด นะครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์น้อยที่สุด ไม่งั้นมันก็จะ งานเรามันก็จะ ใช้งานไม่ได้ทุกอย่างมันโทรทัศน์เราตั้งอยู่ที่บ้านเฉยๆมันยัง หมดอายุงานเลยครับผม เนาะ มันยังหมดอายุงานเลย นะครับ เนี่ยครับอันนี้นะครับซากนี้ก็ ไม่ไหวแล้วครับวันนี้รถจมน้ำมานะครับก็ขออนุญาตตัดเลยแล้วกัน นะครับไม่ไหวตัวนี้ จมน้ำมา ครับ อันนี้ครับท่านก็ให้มาผมมาปั้นต่อเนาะเนี่ยผมก็ล้างรีโนเวทข้างในใหม่หมดแล้ว นะครับข้างในก็สะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ปูพื้นปูพรมเข้าไปแล้ว นี่นะครับ เนี่ย ตัวหมอนตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ติ้งลงอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาเราตัดมันก็ลงอย่างนี้เลย เวลาเรากดสวิตช์มันจะทิ้งตัวลงแรงนะครับพอลงแรงปุ๊บกรอบอยู่ข้างๆนี้ก็แตก นะครับเนี่ยกรอบที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ มัน เป็นอะไรที่ ละเอียดละออมากนะครับมันต้องใจรักจริงๆนะครับงานพวกนี้เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ผมก็ต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอยนะครับหลังจากเพราะเราต้องรื้อหมดเนาะ ไปซักไปอะไรใหม่ก็รื้อหมดก็ต้องมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ลงนะครับต้องติดเครื่องแล้วกดปุ่มเนาะ กดปุ่มตรงนั้นนะครับนะฮะที่มีรูปหมอนลงนะครับ นะ ที่มีรูปหมอนหงายลงนะครับพอปุ่มกดปุ่มนั้นปุ๊บ เขาจะเอาลมเครื่องยนต์นะครับ เอาลมเครื่องยนต์มาก็มาผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ฮะสวิตช์ลมตัวนี้นะครับนี่สายลม ตัวนี้ก็จะเปิดวาล์ววาล์วก็จะมาดูดสองเส้นนี้จะดูดหัวหมอนซ้ายขวานะครับ ดึงลงอันนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์นะครับรีเลย์กระจกไฟฟ้านะครับ หน้าคอนแทคกระจกไฟฟ้านี่แหละครับที่เรากดขึ้นกดลงนี่เนาะ นะครับนี่แหละ แล้วพวกนี้หลังคานี่เราซักหมดแล้วนะครับผ้านี้แกะมาซักหมดนะครับพรม ต่างๆเนาะ รายละเอียดงานมันเยอะนะครับ ก็ รวมแล้วก็เนี่ยยังไม่ได้ประกอบนะครับช่องแอร์ก็ยังไม่ได้หาเลยนะครับยังมีแตกอยู่เนาะ งานพวกนี้จะล่าช้านะครับมีน้ำเข้า ข้างในนะครับต้องรื้อกระจกมาอัดกาวอะไรใหม่ทั้งหมดเลยเนาะกระจกบังลมหน้ากระจกบังลมหลังนะครับ เนี่ย มันเป็นงานรายละเอียดสูงครับ บอกตรงๆเลยนะครับ ผมก็จะใส่ให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวนี้ยังเป็น center lock ปั๊มลมดูดอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราผมใส่รีโมทไปด้วยนะครับ ก็มีรีเลย์แปลง2ตัวอยู่เนาะแปลงสัญญาณให้มันเป็นลมดูดให้มา การยำซ่อมแซมก็นี่ครับ ก็ต้องมาใส่ ให้มันเข้าล็อกอย่างนี้ ถ้าใส่เครื่องเสียงไปด้วยนะครับ แนะนำให้ตีแผงซาวใหม่เลยนะครับ ตรงนี้มันจะได้ดูสวยงาม ถ้าตีแผงซาวที่ผมทำมาหลายๆคันเนี่ยก็จะตัดปัญหาเรื่องงานตรงนี้เลย นะตัดปัญหาเรื่องงานตรงนี้เลย นี่นะครับพอหมอนมันดีดลงปึ้งแรงๆมันก็จะเรียบร้อยนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ เข้าที่แล้ว ก็ดูสวยงามไปอีกแบบครับผม คันนี้ก็งานปั้นอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะ นี่ผมกำลัง หาแบตเตอรี่ Mercedes-Benz นะครับ เป็นมือสองมาใส่นะครับ เพราะว่า เขาจะเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับ ในเรื่องไฟ เนาะ เป็นเครื่อง 2J VV คันเร่งไฟฟ้านะครับ ก็ อันนี้ผมกันใบไม้นะครับ ไม่งั้นใบไม้เข้าไปเนี่ยข้างในผมทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเนาะ รูพวกนี้แหย่หมดแล้วใบไม้เยอะนะครับ เพราะนั้นเราต้องแก้ไขเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้กรองอากาศเป็นของตัว C เดิมๆนะครับหม้อน้ำเดิมๆมีไฟเตือนเหมือนเดิมนะครับ กระป๋องฉีดน้ำอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าจะใส่แก๊สก็ต่อขามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับท่อน้ำเดินมาไว้แล้ว ใส่แก๊สได้เลย ชุดหัวฉีดเดินไว้แล้วเรียบร้อย นะครับ สภาพ นะครับ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ นิ่มนะครับตัวนี้ 202 นี่บอกตรงเลยว่าเป็นรถที่